กราบเรียนท่านประธาน ท่านสมาชิกรัฐสภา ดิฉันวิธาวีประทุมสวัสดิ์สมาชิกวุฒิสภากรุงเทพมหานคร ในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะ ท่านประธานคะ ถ้าจะพูดถึง4โรดแมปกับ4เดือน ที่รัฐบาลจะต้องเร่งแก้ปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องชายแดนภัยธรรมชาติ แล้วก็ภัยสังคม ดิฉันฟังแล้วก็เป็นนโยบายทั่วๆไปนะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากนโยบายของรัฐบาลที่ผ่านมา จะเรียกได้ว่าเป็น consent model ก็ได้ค่ะท่านคะ วันนี้นะคะดิฉันจะขออนุญาตอภิปรายถึงนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้บริโภค นั่นก็คือนโยบายคนละครึ่งค่ะ นโยบายนี้จะเกิดเป็นมรรคเป็นผลได้ก็ต่อเมื่อประชาชนคนไทยทุกคนได้รับสิทธิ์อย่างทั่วถึงเท่าเทียมและทั่วหน้าค่ะ รวมถึงการใช้จ่ายเนี่ยจะต้องไม่ยากจนเกินไปนะคะซึ่งถ้าหากรัฐบาลจะกระตุ้นเศรษฐกิจกับวงเงินงบประมาณที่มีอยู่นี้ ดิฉันคิดว่ารัฐบาลอาจจะต้องมีการวางแผนนโยบายในส่วนของหนี้สาธารณะที่อาจจะต้องเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราเองไม่อยากจะเห็นค่ะ ท่านประธานคะนอกเหนือจากการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกลุ่มผู้บริโภคกับนโยบายคนละครึ่งแล้ว วันนี้ดิฉันอยากจะขออนุญาตนำเสนอในเรื่องของการผ่อนปรนเครดิตบูโรค่ะ ซึ่งจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะช่วยในเรื่องของเศรษฐกิจได้ ท่านเชื่อหรือไม่คะว่าวันนี้เนี่ยปัญหาเครดิตบูโรเป็นปัญหาใหญ่ของคนไทยส่วนใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยทำงานค่ะ วันนี้คนไทยจำนวนมากรวมถึงผู้ประกอบการ SME นั้นติดปัญหาเรื่องของเครดิตบูโร อันเนื่องมาจากสภาพปัญหาเศรษฐกิจที่เรื้อรังมาเป็นระยะเวลานาน รัฐบาลทุกรัฐบาลไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้เลย คนรวยก็รวยเป็นกระจุก คนจนก็จนกระจาย นี่คือสภาพเศรษฐกิจสังคมของประเทศไทยค่ะวันนี้ตัวเลขหนี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนี้ครัวเรือนเข้าขั้นวิกฤตหลายท่านได้อภิปรายไปแล้ว มีตัวเลขสูงถึง 16.5 ล้านล้านบาท หนี้เสียสูงถึง 1.2 ล้านล้านบาท ใน 9.5 ล้านบัญชี และกำลังที่จะเป็นหนี้เสียอีก 5.8 แสนล้านบาท ภาระหนี้ที่เพิ่มสูงขึ้นนี้นะคะ เกิดจากระบบเศรษฐกิจที่พังมาเป็นระยะเวลานานต่อเนื่องการปรับโครงสร้างหนี้ก็ติดไปด้วยกำแพงเงื่อนไขที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ ท่านเชื่อไหมคะว่าวันนี้คนไทยเรามีเพียง 25% เท่านั้นที่เข้าถึงระบบของสินเชื่อ เมื่อเช้าค่ะ ดิฉันฟังท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินได้แถลงนโยบาย ดิฉันรู้สึกดีใจค่ะ ท่านมีนโยบายในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการแก้ปัญหาหนี้นะคะ แต่ยังไม่ทันไรค่ะ ดิฉันก็ได้รับฟังว่าท่านก็ได้แถลงถึงเงื่อนไข ถือได้ว่าเป็นการสร้างกับดักหนี้ค่ะเพราะท่านจะให้เฉพาะลูกหนี้ที่สามารถชำระหนี้ได้สม่ำเสมอ ดิฉันก็เลยงงว่าตกลงท่านจะช่วยใครนะคะท่านจะช่วยประชาชนแก้กับดักหนี้หรือจะสร้างกับดักหนี้ให้กับประชาชนฉะนั้นค่ะในวันนี้นะคะก็จะเป็นการดีหากว่ารัฐบาลนั้นจะได้มีการผ่อนปรนในเรื่องของเครดิตบูโรในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้โดยที่ท่านไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรมากมายเช่นกับนโยบายคนละครึ่งซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถช่วยได้ในทางหนึ่งค่ะประการสำคัญไม่ใช่เพียงแค่กลุ่มผู้บริโภคนะคะท่านต้องมองถึงกลุ่มผู้ประกอบการหรือว่า SME ด้วยวันนี้ทั้งสองกลุ่มจะเป็นนกลไกสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะซึ่งก็จะส่งผลต่อตัวเลข GDP ของประเทศด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นในเรื่องของการผ่อนปรนเครดิตบูโรการทำให้ผู้ประกอบการ SME นะคะซึ่งก่อนหน้านี้รัฐบาลเองก็มีโครงการเงินกู้ต่างๆมากมายมาให้กับผู้ประกอบการหรือว่า SME แต่สุดท้ายแล้ว ผู้ประกอบการก็เข้าถึงโครงการนี้ได้ยากมากเพราะว่าติดด้วยเงื่อนไขที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงไว้เมื่อเช้านี้นั่นเองค่ะ ท่านประธานคะดิฉันเองก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลจะต้องมีนโยบายในเรื่องของการผ่อนปลนเงื่อนไขเครดิตบูโรนะคะซึ่งในกระบวนการเนี่ยท่านสามารถทำได้โดยเริ่มต้นตั้งแต่ธนาคารซึ่งเป็นธนาคารของรัฐเช่นธนาคารออมสินนะคะโดยการให้ระยะเวลาผ่อนปลน1ปีหรือ2ปีนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานประกอบการที่ยังคงประกอบการอยู่หรือว่ายังคงมีการส่งงบประจำปีอยู่ท่านไม่ควรที่จะนำเอาผลประกอบการที่อยู่ในเครดิตบูโรนั้นมาเป็นนัยสำคัญในการพิจารณาหรือการตัดสินท่านควรที่จะคำนึงถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและก็ผู้ประกอบการเป็นที่ตั้งค่ะ ท้ายที่สุดค่ะท่านประธานดิฉันเชื่อว่าเมื่อผู้ประกอบการเมื่อผู้บริโภคได้รับการช่วยเหลือเศรษฐกิจประเทศไทยขับเคลื่อนไปได้ดิฉันเชื่อว่าในช่วงระยะเวลาอันสั้นนี้หากท่านใช้นโยบายนี้กับพี่น้องประชาชนท่านจะได้คะแนนเสียงคะแนนนิยมมหาศาลจากพี่น้องประชาชนในประเทศค่ะกราบขอบพระคุณท่านประธานค่ะ